สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนสะเทือนวงการฟุตบอลไทยลือหนักนะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคัมแบ็กทีมชาติไทยผนึกกำลังมาดามแป้ง ข่าวนี้นะครับจะทำให้แฟนๆฟุตบอลชาวไทยต่างโห่ร้องยินดีกันเลยนะครับ หลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับได้เดินทางไปยื่นใบสมัครลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมกับการเปิดตัว2ตำนานวงการฟุตบอลไทยอย่างปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทยและชันวิทย์ผลชีวินเข้าไปเป็นทีมงาน ในการชิงตำแหน่งประมุขลูกหนังไทยในครั้งนี้ล่าสุดกลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อมีรายงานมาว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยพร้อมคัมแบ็กสู่ทัพช้างศึก เข้าร่วมผนึกกำลังกับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำซึ่งหาก3คนอาจารย์หรั่งเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนและซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้เข้ามาทำทีมชาติไทยพร้อมกันหลังจากนี้แฟนบอลไทยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอกาสที่ทีมชาติไทยจะไปลุยฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้ไปหรือไม่คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แต่ถ้าพี่ซิโก้มาจริงๆก็ระหึ่มแน่ ด่วนแฟนญี่ปุ่นเดือดหลังโอรวัตเรดไดมอนด์โดนทีมจากเวียดนามเคลียร์ร่วงเวทีเอเชีย ก็ลงหลังจากการแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-2024 นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม J ฮานอย SC ทีมจากเวียดนามสร้างผลงานอย่างสุดช็อก พลิกเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งจากญี่ปุ่นต้นสกัดของเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยไปอย่างสุดน่าเหลือเชื่อ ด่วนเลยครับแฟนบอลญี่ปุ่นเดือดหลังโอระวะโดนทีมเวียดนามเคลียร์ร่วงเอเชีย มีดังนี้คอมเมนต์ที่ 1 แชมป์เอเชียอุระเรดไดมอนด์แพ้ทีมจากเวียดนามตกรอบเป็นกลุ่ม ACL น่ารักมาก คอมเมนต์ต่อมานั่นใช่อุระเรดไดมอนด์จริงๆเหรอ คอมเมนต์ต่อไปแพ้เวียดนามสมควรแล้วที่ตกรอบ คอมเมนต์ต่อมา ไม่ใช่เกมที่ง่ายของอุระเรดไดมอนด์ คอมเมนต์ต่อไป ฉันสงสัยว่าทีมระดับแชมป์เอเชียแต่แพ้ให้กับทีมเวียดนามได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อไปพวกคุณเล่นได้แค่นี้ก็ไม่ควรที่จะส่งทีมเข้าร่วม ACL คอมเมนต์ต่อมาฉันต้องการเห็นวาเรนโฟกุในนัดสุดท้ายกับอัลนาเซอร์ คอมเมนต์ต่อไปปีหน้าอูเรดไดมอนด์ของเราจะไม่มี ACL หรือ Emperor Cup แล้วมาคว้าแชมป์เจลีกด้วยกันเถอะ คอมเมนต์ต่อมาอุระวะเรดไดมอนด์มีขนาดเล็กมากจนทำให้ฉันหัวเราะ คอมเมนต์ต่อไปอุระวะเรดไดมอนด์เป็นแชมป์ของ AFC Champions League และจะเข้าร่วมการแข่งขันคลับเวิลด์คัพในเดือนธันวาคม คอมเมนต์ต่อมา สมควรแล้วสำหรับการตกรอบ คอมเมนต์ต่อไปเป็นผลงานที่แย่ที่สุดที่เคยเห็นมา และคอมเมนต์สุดท้ายเป็นกำลังใจให้พวกคุณสู้ต่อไปฤดูกาลหน้ากลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้ง เจ๋งของจริงเจลีกเปิดข้อมูลสุดทึ่งสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยขึ้นอันดับที่1ทีมญี่ปุ่น สุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกไทยเฉียบขาดสุด ทีมในญี่ปุ่น เจลีกญี่ปุ่นนะครับโพสต์3สถิติสุดทึ่งของสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยก่อนนำทีมบุกเยือนไทยดวลเมืองทองยูไนเต็ด โดยกลายเป็นผู้เล่นที่เฉียบขาดที่สุดของทีมญี่ปุ่นคอนโซเลซัปโปโรไปแล้วนะตอนนี้โดยทางเจลีก ลีกฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการของญี่ปุ่นได้ใช้ช่องทางของเจลีกญี่ปุ่นเปิดเผยสถิติอันน่าทึ่งของสุภโชคแนวรุกสมบัติจากประเทศไทย โดยยิง7ประตูซันโวสูงสุดอันดับที่2ของทีมญี่ปุ่นซัปโปโร 20.6% เป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนโอกาสยิงเป็นประตูได้ดีที่สุดเป็นอันดับที่1ของทีมญี่ปุ่นซัปโปโร 0.5 ประตูต่อ 90 นาทีเป็นสถิติที่ดีที่สุดอันดับที่1ของทีมญี่ปุ่นซัปโปโร ซึ่งยังไม่มีคนไทยคนไหนที่ทำสถิติได้ดีขนาดนี้มาก่อน สุดยอดจริงๆนะครับสุโชคสารชาติร่างทองเตรียมพาฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรบุกเยือนเมืองทองในรายการไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์ 2023-2024 Power by เมจิยาสึดะในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนี้ เหมือนได้แชมป์ความรู้สึกแฟนเวียดนามหลังฮานอยคว่ำแชมป์เอเชียทีมของเอกนิษฐ์ปัญญา ฮานอย FC นะครับทีมจากเวียดนามนะครับสร้างผลงานอย่างสุดช็อกพลิกเอาชนะอุรวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับต้นสังกัดของเอกนิษฐ์ปัญญาตัวรุกทีมชาติไทยของเราไปได้อย่างสุดน่าเหลือเชื่อ วันนี้เรามาฟังความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังฮานอยคว่ำแชมป์เอเชียทีมของเอกนิษฐ์กันหน่อย คอมเมนต์ที่1ฮานอย FC เก่งมาก คอมเมนต์ที่2ภูมิใจกับสโมสรฮานอยมาก คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณผู้เล่นสำหรับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปภูมิใจในฮานอย FC และความสุขก็มาถึงเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับ ฮานอย FC ทั้งหมดนั้นมันมีความเป็นเลิศและมีระดับเสมอมา คอมเมนต์ต่อมาตอนนี้ฮานอยคือท็อปอันดับหนึ่งของอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปฟุตบอลเวียดนามแข็งแกร่งมากทีมเจลีกยังต้องยอมแพ้เรา คอมเมนต์ต่อมาไทยไม่สามารถเอาชนะอูระเรดไดมอนด์ได้หรอกมีแต่เวียดนามที่ทำได้ คอมเมนต์ต่อไปพวกเราชนะอูรัตเรดไดมอนด์ฮานอย FC มีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์เอเชีย คอมเมนต์ต่อไปตอนนี้ฮานอยพร้อมเจอกับทีมจากไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อไปซูเปอร์ฮานอย คอมเมนต์ต่อมาเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมตอนนี้ฮานอย FC อยู่ในอีกระดับแล้ว และคอมเมนต์สุดท้ายเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมากยินดีด้วยฮานอย FC OHL ตอบกลับแฟนบอลนะครับสาเหตุไร้ชื่อสุพนัทเหมือนตาในเกมลีกเบลเยียมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ สาเหตุไม่มีชื่อสโมสร OS ลูเวนนะครับต้นสังกัดของสุพนัทเหมือนตาเจ้าหนูในวัย 21 ปีกองหน้าวันดิกิตของเมืองไทยบุกเยือนถิ่นรอยัลอันเวิร์ฟ ในเกมลีกสูงสุดของเบลเยียมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าไม่มีชื่อของสุพนัทเหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยทั้งในรายชื่อตัวจริงและรายชื่อตัวสำรอง2เกมติดต่อกันแล้วที่ไม่มีชื่อของสุพนัทเหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยที่เพิ่งจะเหมาคนเดียว2ประตูในเกมคัดบอลโลก ซึ่งทำให้แฟนบอลต่างสงสัยว่าสุพนัทเหมือนตากำลังมีฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้เหตุใดจึงไร้ชื่อกับทีมซึ่งทาง OHL ก็ได้ตอบกลับทันทีว่าตอนนี้สุพนัทมีการบาดเจ็บรบกวนและเขายังไม่ฟิตเต็มร้อยนะจ๊ะ อดใจรออีกนิดหนึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 ธันวาคม